ราทานผู้ชมเอากำลงมาหอดสถานที่วัสักบางคนกำลังหน้าไรตาอยู่ไ่ใชภาษาน่อยกันละแล้วเชิ้นใครไป่รู้ต่กลองนี่บอก่ไม่ยังไม่ชุดจะมมเยอะเีหอาชิ้นาเขาไปบรรยากาศภงานเอาไปบิ่งไปก่อน นีもも่ก็มีเอซมาขอทายหูปน้ำผิ่นเนาะได้ไองลงมานี่เหมอนใครได้ส่งบรรยากาศพาักงานกันคือคืนนรบรรยากาศทีเาคอว่า

งหววโยราชย้อนเลย

อ๋อสองสามอ๋อผาเลียงบริเวณเมือนเอฟซีจนหมดตังคูคลิปอยไหนบอกอ๋อหนึ่งสองสามสี่อ๋อพอไทยคูบรายขนมกินบรายไม่ช่วย เอาเจ้ากทังยักกับเจวายาพระวิษณนพระนางเขเดินรงอ๋ะั้ระตายต่อเขียนยอดยอดสกที่วัยเด้ง่ายให้กระเด็นไล้อยากจะจับใจซื้อข้าไปให้ลำรวยนี่ทอนอ้าวขอเขา่เข้าใจดื้อบรรพเกศกินเกียรตั้งหลายจะได้มาห่วมปาประจําการจะได้กับพ่อฝากเสียงปากเนวพักตัวนักเาเป็นผู้บาดทีได้มาเอออาดัมมาด้วยไม่ออกขึ้น คิต่าคุณตาโมตาทาวันกีตาดูอานั่มาด้วยอาคันดีซีเอสอาซึมหาราเอ้ยซีมาราคันนี้เป็นนี้ยิ่งโตโตกะกร้าวอาซีมาถ่ายคลิปแบบถ่ายบรรยากาศห้เบิก์ล้อคืออียังที่ว่าจะมีพิธีกรเฮากันคือโอว่าคัีซีอถ่ายุ ่อนไม่เต่นก็ตามอาไปน่ไม่เห็นมากุนเนี่ยตามาษาบมุนเนาะเอามาโบราณละเอียดโบราณเอาไป่ายงานเราคนนี้มา่ายู่งเดียวเกมเบส่งหายงานเท่ากไปอกมาเนาะกามถ่ายอย่าเดียววังนแน่นเนาะ อันนี้กากผู้เฒ่าผู้แก่ประจำบา้านให้ไส่ผู้แพงยิ้มได้ไหมทางทงนากับมีกินลา่าก็ต่อวัชชะนองซึ่งเป็นเป็นชวนหวมขพราะงานหบนเรือจังได้ผู้เข้าปรสิทากันไปเงปัน,ปนหนึ่งจำได้นา<อ>ทีมันกัน ง่ายเลยห,ยหน่อยเปันกนาได้อ้ออันนี้ก็คือวัยรุ่นไทยบ้านเนะาะพากันมาตีกระตอ่อเสรเป็นกีฬาดูฮิตกันกีบอนนี่บ <c oughs> รรยากาศภายในงานครับขา,ขาวๆสำนี่เนาะ,ะก็จะ้หูจะเห็นกลมาเบิ่งเองเนาะแต่ละปีปะมาณตกเรืมหนึ่เดือนสอเดือนสามเดือนสมเดือนสามเดือนสามอกไม่คำเดือนสามอไม่ เราต้องมาไหวไหมการย่าไปย่างมากอ่ะคือเก่าเนาะกาต๊อกาะต๊อบเลเพราะนัูดข้เก่าเูดแล้วคอเบอร์นํำกรไรมดเ่ได้ไม่ได้อันนี้ครับจะเป็นน้ำตก เป็นกเฮ็ดไว้เพื่อความสุขเย็นนะครับเป็นบ่อนท้ายอ่างเที่ยวธรรมดาที่มาเที่ยวชมแบบนี้เย็นชุ่มชื้นคล้ายๆกับธรรมชาติเนาะเชิงหงอมาจากปากควาย อ่าเราบรรยากาศาในงานนเซลลกบง่ายไมจะได้งานไปนเอฟซขออะไรหลายอยู่บางอยู่เย็บนี่ก็ได้คนละห้าพันนรวยวเลโอเคนี่อกง่ายเนาะที่บ้านนงามตะลวีคนจะจัด้างนั่งมาวันี้กมวนเนาะมีคนมาานตามากันมาก็บต้องใส่เพราะโควิดมันกบมันแล้วจ้ะ การตัวน hmm. ี่ก็มี N ตั็นตะลเบนออกการปอดนี่โอเคจับมันทามกีหน่อยบุกคมอไปแล้วเรา่าเบิร์นได้ช่างนี้ก็นอกระมากับบุค ทอมเป็นมาว่าช่ไบอธิบายได้ช่นหมเอาซูบูซิวุนวันนี้การจพาไลรอเบ่งมัรยากาศไม่ได้งนานหรอนานวันมีแบบเพื่อเส้า แบบภาษาส้นเผ่าส้นเผ่าบูว่าสันซ่า <c oughs> <c oughs> আম <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นี่ก็เจท้องสั่งได้เจท้องใจเองเรอรู้ไวไวประหยัดแบตกรองแบตกรองทุกคอ๋อเมื่อนี่ก็เป็นวันน่จะน้อยหน่อยปรสรุปมาแล้วว่า่มีการพอดขอให้รูปน้นด้เด้อบ่มีการปิดคลิปบม็นการรีวิวงานเมือนีบอกงไม่เข้าคลิเนาะิกา กันนี่ก็คือสีได้กับเพื่อนเนาะรากาคือสีพปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้ากันจะได้กับบาทไก็ไล์ก็แชร์แน่เลวยงเทาเลยเลีเาเลยล้ยงเเลยลาเอ่ะพบกันมืออน่ามือนี้ก่อนซีโยวกิจอาวปิดปิ